โอเคครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในแบบ Anime Rangers X อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมา สอนลงอีเวนต์อีสเตอร์นะครับผมก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาเลยนะครับ อัปเดต 0.5 นะ อัปเดตนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมอีสเตอร์นะครับ ใช้ไข่ในการแลกไข่อีกรอบหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ comp ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็น ตัวของยูตะนะครับผม ยูตะแล้วก็โอคารุนนะครับ แล้วก็นารูโตะนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา สามตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู buff ก่อนนะครับ buff ยูตะที่ผมใช้ก็จะเป็น buff ปีกนกนะครับ buff 0.5 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็โอคารุนผมใช้เป็น buff เลือดนะครับ บวกเลือด 25%นะ แล้วก็นิ้วสุกนะผมไม่ได้ใส่นะครับ แล้วผมใส่ให้แค่ยูตะนะครับ ใส่เป็นบวกเลือด 10%นะครับ แล้วก็สองตัวนี้ไม่ได้ใส่นะ ก็ประมาณนี้ stat ของตัวละครก็ ประมาณนี้นะครับ SSAA นะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องน่าจะเป็นต้องไปทำหรอกนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ค่าเงิน รีเงินผมอัพ max นะครับ แล้วก็เงินผมอัพไปที่อัพ max เลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รีเงิน max แล้วก็เงิน max นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับว่า comp นี้เราใช้เวลากี่นาทีนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ มา เราปล่อยเซตแรกออกมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ comp นี้เราจะอัพไป เน้นอัพไปที่ยูตะตัวเดียวเท่านั้นนะ ก็จุดประสงค์ของ comp นี้ก็คือ เอาที่แล้วนะไม่มีอะไรใช่ไหม จุดประสงค์ของ comp นี้ก็คือ เราจะใช้ skill ฉีด beam ของยูตะนะครับ พยายามให้ยูตะฉีด beam ของริกะออกมาครับ ก็ beam ของยูตะก็จะ damage ประมาณ1.3 ล้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัพให้มันตันเลยนะครับ ถ้าเอาชัวร์แล้วก็ ปิด auto ปล่อยตัวก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายูตะมันตาย เราจะได้ปล่อยแบบ ล่างที่มันแบบ ปล่อย skill ได้ออกมาทีเดียวนะครับ ก็เปิด auto click ได้เลยนะครับ ตอนนี้เปิด auto click อัพยูตะไปได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน AFK นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ สอนจบเร็วไปก่อนสอน comp จบเร็วไปก่อนนะ มันก็เร็วนะครับ comp นี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ เฮ้ยแต่ตอนนี้ยูตะยังไม่ตายเลย ไปตอนนี้แล้วก็อัพยูตะ max ไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ยูตะตอนนี้ยังไม่ตายนะเลือดเหลือนิดนึง แล้วปล่อยตัวใหม่นะครับ เอ้ยไม่ตายเฉย โอเคตายละ มานะครับยูตะของเรา ก็ยูตะของผมก็เลือดอยู่ที่130,000นะครับ damage skill อยู่ที่160,000นะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ64เลยนะครับ ตัวนี้โคตรไกล ยืนตีจากตรงนู้นนะครับ โอเคปล่อย skill เลย damage เป็นล้านนะ skill นี้นะ เรียบร้อยบอสตายไปแล้วนะครับร่างแรก โอเค เราก็รอ cooldown skill อีกสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราปล่อยอีกรอบหนึ่งเลยนะ ตอนนี้เลือดบอสก็เหลือ700,000นะครับ ป้อมยูตะกระโดดใส่40วิ เรารอกด skill อีกรอบหนึ่งนะ400,000ละ มารัวๆเลยรัวๆเลย สแปมตีแม่งตอนนี้ยูตะเรา สแปมตีดอกละ30,000โอเคเดี๋ยวเราเตรียมกด skill เลยนะครับ10วิสุดท้าย ไม่รู้ว่าบอสตายก่อนหรือจะได้ใช้ skill ก่อน3วิ2 1ไปครับ ตายนะครับไม่รอดดอกนี้ ยังไงก็ตายชัวร์ อุ้ย มันแม่งหลบ เชี่ยแม่งหลบ ไม่ตาย ไม่ยินไม่ตาย แม่งหลบ skill ยูตาได้ไงหลักล้านน่ะ โหเลยเชื่อวะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เมื่อกี้ก็ มันก็แล้วแต่จังหวะนะครับจังหวะที่บอสมันหลบ ก็ skill ก็จะไม่ค่อยโดนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าสุ่มๆกันไปนะครับ แต่ละรอบ ใช้เวลามันก็ไม่แน่นอนนะครับ ปั๊บนี่ครับใช้เวลาไปทั้งหมด3 นาทีครึ่งนะครับคอมนี้ ก็ประมาณนี้ครับ คอมยูตะนารูโตะแล้วก็โอคารุนนะครับ3 นาทีครึ่งนะโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ